ก็จริงๆก็พยายามเลี้ยงเขาแบบว่าให้เวลาเขาเยอะหน่อยค่ะแล้วก็พาทำกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
ตามวัยแล้วก็เน้นการออกกำลังกายค่ะเพราะว่าเราก็ชอบออกกำลังกาย
อ๋อเน้นอย่างเด็กตัวเล็กๆอย่างนี้เราเน้นออกกำลังกายยังไงคะ
ก็จริงๆน้องเรียนว่ายน้ำตั้งแต่6เดือนค่ะก็พาเขาเรียนว่ายน้ำมาตั้งแต่เล็กๆแล้วก็พาไปเล่นตามสนามกีฬาค่ะ
อ๋อ อืม
ค่ะ
เออแล้วเป็นไงคะเวลาเขาเห็นคุณแม่เล่นวอลเลย์บอล
เขาก็ชอบค่ะเขาชอบกิจกรรมชอบ adventure ค่ะ
อืมแต่เราก็ทุ่มเวลาให้กับเต็มที่
ค่ะ
โอ้หน้าเหมือนใครนะหน้าเหมือนคุณพ่อเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
<chuckles> แล้วเป็นไงคะแล้วเวลาเขาดูเราเล่นวอลเลย์บอลเป็นไงคะเขามีปฏิกิริยาอะไรยังไงไหมคะ
ค่ะ ค่ะอะไรนะคะ
เวลาดูเราเล่นวอลเลย์บอลเขามีปฏิกิริยาอะไรยังไงคะ
เขาก็ชอบค่ะพาเขาไปเชียร์ที่สนามเขาก็ชอบค่ะ
แล้วนี้วางแผนมีน้องคนที่สองยังคะ
ก็คิดไว้อยู่ค่ะกำลังเตรียม
ใคร คนที่สองนี่อยากได้ผู้หญิงผู้ชายคะ
ก็ จริงๆอะไรก็ได้แต่ถ้าเลือกได้ก็